สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็เป็น อี พี อีกหนึ่ง อี พี สำหรับหลวงปู่หงส์นะครับ วันนี้ก็ผมจะมารีวิวตะกรุดนะฮะ ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะฮะ โชคลาภมหาเศรษฐีนะครับ อ่าปี สี่สิบหก นะครับ จำนวนการสร้างเนี่ยน้อยมากนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่าตะกรุดเท่านั้นเองนะครับ ตะกรุดชื่อจริงๆแล้วก็คือตะกรุดเอ่อถ้าเป็นชื่อแบบสมองไวนะครับ ตะกรุดอิคคิวซังนะครับ โอ้โห แค่ชื่อนี้ก็มีความหมายนะครับ ตะกรุดเนี้ยก็คือ เป็นตะกรุดสมองไวนะครับ ของหลวงปู่หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ ใน อ่าถ้าถ้าถ้าแบบมาเป็นอย่างเงี้ย ซองจากวัดเนี่ยก็จะมีอย่างผ้าผ้ายัน ผ้ายันแล้วก็จะมีอ่าตราวัดนะครับ อ่าผ้ายันก็คือจีวรที่น่าจะเป็นของหลวงพ่อนะนะ ถ้าประมาณนี้นะผมผมคิดว่านะ แล้วก็จะมีอ่าเป็นยันด้วย นี่ยันสารสารพัดกัน กันได้ทุกอย่างนะครับ อ่าสารพัดกันโอ้โหติดจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับ อ่าวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยถือว่ามี มีความเข้มขลังแล้วกันนะครับ สุดยอดโอ้โหสุดยอดทุก ทุกวัตถุมงคลแล้วกันนะครับ ทุกชิ้นนะครับ รวมถึงตะกรุดด้วยนะฮะ ก็ตะกรุดเนี้ยก็จะ พูดถึงเรื่องพุทธคุณทางทางโชคลาภโภคทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองนะครับอ่าแล้วก็กัน ทุกอย่างผมว่าน่าจะกันเอ่อเอ่อสิ่งไม่ดีนะฮะแล้วก็ เอ่อเหมือนกับ เอ่อเหมือนมหาอุดแล้วกันเนาะประมาณนี้มหาอุดไปในตัวด้วย จะมีตัวเลขชัดเจนนะฮะ อ่าตัวเลขอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ เป็นตะกรุดเงิน ผมคิดว่าน่าจะเป็นตะกรุดเงินทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ เออมีคาถาด้วยนี่มีคาถา คาถาก็ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับอืม ใครที่บูชาแบบนี้ผมว่า <laughs> หนึ่งแหละคือคุณได้คาถาด้วยนะฮะสบายใจ แล้วก็มีหลายๆอย่างเลยทั้งได้ทั้งตะกรุดได้ทั้งเอ่อรูปถ่ายนะครับนี่รูปถ่ายหลวงปู่นะครับ อ่า แล้วก็ผ้ายันจากวัดด้วยนะครับตาวัด อ่าราคาตอนนี้ยังไม่แพงนะยังไม่แพงนะครับ แต่ของเก๊ก็ต้องระวังนะผมก็ไม่รู้ว่ามีของเก๊หรือยังนะ ต้องต้องระวังเลยเนี่ยเขาจะตอกไว้นะครับมีตอกโค้ดณเมติแล้วกันเนาะผมคิดว่านะผมก็อ่านอ่านน่าจะเป็นณเมติ อ่า ตัวเลขเจ็ดสิบสอง โอ้โห ของผมเลขสวยด้วย แล้วก็ตอกคำว่าปู่หง อ่า ตอกคำว่าปู่หง อันนี้เป็นแผ่นเงินนะ แผ่นเงินเนี่ยแบบนี้เลย จะมีทั้งตัวเลข ข้างในจะเป็นรอยจานนะฮะ น่า น่าจะเป็นจานนะครับ จานตะกรุด นะครับ นี่มาพร้อมสาย อันนี้ก็สำหรับ เอ่อ เด็กก็ได้ จริงๆแล้วผมว่าถ้าคนเอาไปใช้งานก็ถอด ถอด ถอดอันนี้ออก ถอดเชือกเนี้ยนะครับ อ่า ถอดเชือกออก บางคนก็ใส่แบบนี้ไปเลย ทั้งหลอดไปเลย อย่างเงี้ย ให้รู้ว่าเนี่ย มาทั้งแบบนี้เลยนะครับ เออ ก็เป็นตะกรุดอีกหนึ่งรุ่นนะ ราคาเบาๆนะครับ สำหรับตะกรุดของหลวงปู่มี มีเยอะ แล้วก็ ที่เล่นหากันก็มีแบบแพงๆก็มีตะกรุดทองคำ อ่า ของรุ่นอะไรนะ ชัยวรมัน วรมัน ใช่ไหมประมาณนั้นป่ะ ผมก็ไม่ ไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่นะ อ่า แต่ว่าตะกรุดของหลวงปู่ค่อนข้างที่จะมีพุทธคุณค่อนข้างดีนะครับ อย่างเช่นตะกรุดน้ำรุ่นหนึ่งรุ่นสองนี่นะครับ อีกรุ่นหนึ่ง โอ้ มันมีหลายรุ่นมากนะครับ ก็ ผมก็มารีวิวรุ่นที่ผมมีแล้วกัน อ่า ผมเห็นว่า เฮ้ย เป็นตะกรุดเงินแล้วก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็ เอ่อ ถามว่าไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะครับ เด็กใช้ได้ ผู้หญิงใช้ได้ เอ่อ เอาไว้ใส่แบบสวยๆได้ ราคาตอนนี้ก็ไม่แพงนะ ก็หาหาดูนะครับ เออ สององค์นี้ถ้าใครสนใจผมก็จะแบ่งองค์หนึ่งแล้วกันเนาะ เออ แบ่งหนึ่งองค์ฮะ อ่า ผมอาจจะเก็บ องค์นี้ไว้นะฮะ องค์นี้ ผมไม่รู้ว่าเลขอะไรอะ แต่ว่าตะกรุดเลขผมปล่อยเลขเจ็ดสิบสองแล้วกัน อันนี้เลข อื้อหือ ไม่ชัดเลย สี สี เอ่อ ตะกรุดเนื้อเงินนะฮะ ผมว่า จับบ่อยๆอาจจะอันนี้ได้นะครับ ขึ้นอยู่ที่สภาพเลยนะ โอ้ เลขสามสามแปดนะครับ ปู่หง อ่ะ ใครสนใจเอาเลขนี้แล้วกันนะ สามสามแปด สีสวยด้วยนะครับ ก็เนื้อเงินยัง ยังสวยอยู่เลยนะครับ เอาไปใช้ เอ่อ ไปใช้ติดตัวได้นะครับ ก็เดินทางจะได้ปลอดภัยนะครับ โชคลาภอีก โอ้โห คุ้มเลย เหมือนห้อยวัตถุมงคลหลวงปู่นั่นแหละครับ เนาะ อ่า ใครสนใจผม เอาราคานี้นะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง อีกหน่อยก็แพงนะครับ อีกหน่อยก็แพง ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่า เอาราคาที่ไม่ใช่เป็นราคาโจรนะฮะ อ่า ไม่ใช่ราคาโจร พร้อมส่งจริงนะครับ เออ ประมาณนี้ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจทักมาที่ไลน์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ